ต้มปลา ต้มธรรมดาแบบบ้านๆนี้ละค่ะ นี่ต้มปลา ตอนละสับก็ไม่กล้าเอาออกมาให้เห็น ตอนตำเครื่องก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนี่ละค่ะ เครื่องปรุงเครื่องแกง หอม หอมกระเทียมข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ หอมกระเทียมข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ต้มน้ำ เราต้มน้ำขึ้น ต้มน้ำเสร็จน้ำเดือดก็นำปลาที่สับไว้นะคะ เอาปลาที่สับไว้มันลง ตอนที่น้ำเดือดปุ๊บก็เอาปลาลง ก็จะได้ขนาดนี้นะคะ วันนี้ไม่มีผักที่จะใส่ ถ้าว่าเป็นผักบุ้งเราต้องมาต้มผักบุ้งให้ ให้ ให้ขาวนะคะ ต้มผักบุ้งให้ขาวสวยก่อน เราค่อยถึงจะ แล้วก็เอาผักบุ้งที่ เอาผักบุ้งที่เราต้มไว้ เอามา ตอนจะต้มเราก็หั่นเป็นชิ้นๆ หั่น หั่นออกก่อนนะคะ แล้วก็เอาไปต้ม พอน้ำเดือดแล้วก็โยนผักบุ้งลงอย่างเงี้ย แล้วก็ตัก พอรู้ว่าผักบุ้งมันได้ที่แล้วเราก็ตักจากผักบุ้งมา น็อกน้ำเย็น น็อกน้ำเย็นเสร็จเรียบร้อย ปลาที่เราเดือดอยู่อย่างนี้ เราก็โยนผักใส่ แต่นี้เราไม่ได้ต้มผักบุ้งไว้ มันก็เลยไม่กล้าจะโยนใส่นะคะ เพราะว่าปลาก็จะได้ที่แล้ว ก็คงจะได้ เออ ผักอะไรก็ไม่มีเนาะ ไม่มีผักอะไรไม่เป็นไรค่ะ เอาเท่านี้ก็ได้ เขาเรียกว่าต้มปลาธรรมชาติ ต้มแกงป่านี่แหละค่ะ แกงป่า เขาเรียกว่าแกงป่าปลาช่อนนะคะ นี่ เอาแบบนี้เลย ปลาตัวใหญ่ๆ ปลาตัวใหญ่ๆ สองตัวกิโลนะคะ เขาขายร้อยสี่สิบบาท โฆษณาให้เลย อ้าว นี่นะคะ เป็นเสร็จพิธีเดี๋ยว เออ ถ้าเราใช้หม้อต้มนะคะ ใช้หม้อต้ม ถ้าไม่มี ถ้าไม่ต้มกระทะไฟฟ้า เราก็ต้มเป็นกระทะแก๊ส เตาแก๊ส แล้วก็ตั้งเป็นหม้อ หรือเป็นกระทะตั้งก็ได้ อะไร อาจจะเป็นหม้อก็ได้ ตั้งนะคะ ต้ม หรือว่าแกงนี่แหละ ต้มก็ได้ แกงก็ได้ พูดได้ สองอย่างเลยนะคะ เออ จะโดน ก็จะแบบนี้เขาเรียกว่าต้มดีกว่าเนาะ นะคะ เนี่ย แบบนี้เลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะถอดปลั๊กนะคะ ถอดปลั๊กแล้วก็ตักเสิร์ฟ